คาถานี่ให้ผมเหรอ ใช่แล้ว สุดยอดพี่ยี่จงเจริญ แต่นี่มันแพงเกินไป ผมเมื่อนายเรียนรู้ศิลปะความโปร่งใสก็ส่งคืนมันมาให้ฉันด้วย ลองใช้มันดู จัดให้ครับ มหัศจรรย์ ในระหว่างการใช้มันผมไม่มีพลังเหลือเลย แต่ผมสามารถใช้ศิลปะการต่อสู้ระดับสูงได้อย่างง่ายดายมันเจ๋งจริงๆ จงจำความรู้สึกไว้ให้ดี หลีกเลี่ยงการเปิดเผยความมั่งคั่ง ทุกสิ่งที่ฉันต้องสอนก็สอนไปหมดแล้ว อย่ามาที่นี่อีก ขอบคุณพี่ยี่ ด้วยไม้คาถานี่ฉันไม่จำเป็นต้องใช้พลังมาก และระเบิดพลังเป็นเวลานานอีกต่อไป ก่อนที่จะใช้ศิลปะการต่อสู้ พี่ยี่ใจดีที่สุดเลย ป้าห่วงเหยา ป้าห่วงยี่ ตอนที่ฉันกำลังสอบเข้าวิทยาลัยในเมืองชิงเฉิง ซึ่งกำลังจะก่อให้เกิดคลื่นสัตว์ร้าย ป้าห่วงเหยาก็อยู่ที่นั่นด้วย ถ้าอย่างนั้นก็สมเหตุสมผลแล้วที่ป้าห่วงยี่จะเป็นคนนำทางกระแสสัตว์ร้ายไปยังเมืองเฮอโจวที่อยู่ใกล้เคียง น่าเบื่อจริงๆ นอนดีกว่า สนามกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในเมืองหลวง เฉิงซี เรียนผู้ชมจากทั่วทุกมุมโลกทั้งในสถานที่และหน้าทีวี การแข่งขันในมหาวิทยาลัยโลกนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เรามาตั้งตารอและสนุกไปกับกิจกรรมนักรบกันเถอะ ให้ตายเถอะจะขยับเมื่อไหร่เนี่ย คนเยอะมาก นี่ไม่ใช่ทางของฉันเลย มีวิธีที่ไม่ต้องเข้าแถวไหม ไปแสดงตัวเป็นอาสาสมัครกันเถอะ ปลอมตัวเหรอ แต่ฉันได้รับเลือกให้เป็นอาสาสมัครจากโรงเรียนอยู่แล้ว พี่อยู่เก่งจัง คือผมเป็นอาสาสมัครของการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยระดับโลก ตอนนี้ที่ห้องรวมมีงานยุ่งมาก และมีเจ้าหน้าที่ไม่พอ ขอเข้าไปหน่อยได้ไหม ได้เข้ามาเลย นี่เพื่อนของผมสองคนผมแนะนำให้มาช่วยด้วย ตกลง นี่แกหาเรื่องตายเหรอ พี่ครับรู้ไหมว่าดังดังดังแดงแดงแดงคืออะไร แดงแดงอะไรของแกวะ ดังดังดังแปลว่า ได้รับการยกย่องมีเสน่ห์-8ตามฉันเข้ามาได้เลย พี่อยู่สุดยอด กล้ามใหญ่มาก มีคลาสนักรบมากกว่า 1,200 คลาสจากทั่วทุกมุมโลก การจัดอันดับและความน่าสนใจเกือบทั้งหมดของโลก ตอนนี้เป็นการถ่ายทอดการแข่งขัน การแข่งขันมหาวิทยาลัยโลกสามารถรับชมได้ทั่วโลกแล้ว เราสามารถรับชมได้เลย แม้ว่าฉันจะไม่เคยได้ยินหมาลี่พูดถึงเรื่องนี้ แต่ฉันก็ยังต้องมาที่นี่และเห็นด้วยตาของฉันเองถึงจะเข้าใจ สมแล้วที่เป็นเมืองหลวงที่จะจัดงานใหญ่ระดับโลกขนาดนี้ได้ สุดยอดเลย โอ้ เรียนตัวแทนของสถาบันนักรบระดับโลก แขกที่รักและเพื่อนๆจากทั่วทุกมุมโลก จีเหมยดูสิ ใช่แล้วคือเขา การแข่งขันมหาวิทยาลัยระดับโลกนี้จุดมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมอารยธรรม เสริมสร้างความสามัคคีให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ป้าห่วงยี่ แม่เจ้าได้โปรดแต่งงานกับฉัน นี่เป็นการคาดการณ์ทางสายตา ถ้ามาเป็นสามีของฉันได้ไหม งานถวายสัตว์ปาฏิหาริย์ครั้งยิ่งใหญ่เพื่อฟื้นฟูมวลมนุษยชาติ และสร้างความรุ่งโรจน์ให้ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น ดูสิ ดูสิ นายน้อยคนโตของตระกูลป้าฮวง โอ้ นั่นคือผู้ชายที่ได้รับชื่อว่าเป็นอัจฉริยะคนแรกของมนุษยชาติ น่าประทับใจมาก ข้าพเจ้าป้าห่วงยี่ขอประกาศในนามของประชาชนทั้งประเทศ อย่างที่คาดไว้เลยพี่ยี่ ผู้ชายคนนี้มีเกียรติจริงๆ พี่คะ มหาวิทยาลัย World United ปีนี้เริ่มอย่างเป็นทางการ ไปหาที่นั่งกัน แต่พี่อยู่ยังมีอาสาสมัครที่ยังมีงานที่ต้องทำอยู่นะ ใครจะสนล่ะ โรงเรียนเลือกให้เราเป็นอาสาสมัครโดยไม่ได้รับความยินยอมจากเรา อวดดี ใคร พี่อยู่ระวัง อ้อ โคลิเชต เจ็บจัง คุณคือใคร คุณกล้าดียังไงมาโจมตีพวกเรา นักเรียนห้องสองชั้นยอดของมหาวิทยาลัยเมืองหลวง เบื่อการมีชีวิตแล้วเหรอ ที่แท้ก็เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเมืองหลวง ฉันเป็นผู้อำนวยการทีมอาสาสมัครของ World United Game ในปีนี้ ไอ้สารเลว มีอาสาสมัคร 800 คนที่ลงทะเบียนสำหรับกิจกรรมนี้ และตอนนี้ยังไม่ถึง 400 คนเลยด้วยซ้ำ เพื่อโกงคะแนน คนที่เข้ามาก็ออกไปทีละคน ก็คุณดูแลไม่ดี ผมไม่ใช่อาสาสมัครอีกแล้ว คุณจะทำอะไรผมได้ล่ะ อีอี ไอ้สารเลว กล้าทำแบบนี้กับฉัน พวกนายเป็นนักเรียนชั้นยอดใช่ไหม ฉันแค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา รายงานว่านายไม่ได้ปฏิบัติตามภาระหน้าที่ของนายในฐานะอาสาสมัครสำหรับการแข่งขันของมหาลัย คะแนนส่วนใหญ่ของนายตั้งแต่เข้าเรียนอาจจะถูกหักออกหรือเคลียร์หมดเลยก็ได้ ดังนั้น ผมมันโง่ผมสมควรตาย ผมผิดไปแล้ว แล้วคุณอยากให้เราทำอะไร ลงทะเบียนสำหรับโปรเจกต์ที่ตัวเองชื่นชอบ พวกนายทุกคนต้องเข้าร่วมในฤดูกาลในปกติในปีนี้ อะไรนะ จะบังคับให้เราเข้าร่วมการแข่งขันเหรอ ฉันไม่อยากเข้าร่วม คนแข่งขันไม่พอหรือไงครับเนี่ย สวัสดีผู้อำนวยการกู่จากมหาวิทยาลัยเมืองหลวง ใช่ใช่ห้องชั้นยอดในโรงเรียนของคุณ เราอยากมีส่วนร่วม นี่คือใบสมัคร สมัครอะไรของแก ยิมนาสติก ว่ายน้ำ บัลเล่ต์น้ำแข็ง คุณบอกว่าสามารถสมัครการแข่งขันอะไรก็ได้ที่ผมอยากเข้าร่วมไม่ใช่เหรอ แล้วน้องสาวล่ะ ยกน้ำหนัก มวยปล้ำซูโม่ ลักบี้ ขังฉัน อย่าได้ใจให้มากเกินไป เออ ผมจะสมัครด้วยแค่ว่ายน้ำแบบต้วนเย่ นักว่ายน้ำประสานเสียง ผมชอบว่ายน้ำมาตั้งแต่เด็ก แค่เป็นอาสาสมัครให้ฉันก็พอนายนะ เอาล่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงการแข่งขันนิทรรศการการเปิดพิธีรอบที่2แล้ว กิจกรรมการแข่งขันรอบนี้ ยิมนาสติกสุดอลังการ นักเรียนหญิงก็แข็งแกร่งเช่นกัน พวกเธอร้อนแรงด้วยไฟแห่งความกระตือรือร้น ผมไม่คิดเลยว่านักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเจียงเจ๋อจะทรงพลังมากขนาดนี้ แม้ว่าพวกเธอจะเรียนวิชาศิลปะการต่อสู้ แต่พวกเธอก็สามารถแสดงยิมนาสติกแฟนซีได้อย่างไร้ที่ติ นำเสนอภาพที่สมบูรณ์แบบและความเพลิดเพลินที่สวยงามหลิวหลิงหลิง ผู้เข้าร่วมการแข่งขันชั้นปีที่1ของมหาวิทยาลัยเจียงเจ๋อ นักรบศิลปะการต่อสู้ระดับหนึ่ง เสี่ยวเหมยเหมยผู้เข้าแข่งขันจากชั้นปีที่ 1 ของมหาวิทยาลัยชิงฮัว สูง 171 เซนติเมตร หนัก 48 กิโลกรัม และมีอัตราไขมันในร่างกาย 17%เธอเพิ่งเลิกกับแฟนมาได้สักพักแล้ว และปัจจุบันยังเป็นโสด ตอนนี้กำลังหาคู่ครอง เสี่ยวเหมยเหมย มหาวิทยาลัยชิงฮัวปี 1 รุ่นที่ 7 นักเรียนเสี่ยวเหมย นี่คือนัดเปิดการแข่งขัน ไม่ใช่สำหรับการนัดบอดโปรดอย่ากรอกข้อมูลหาแฟนแบบนี้ลงในโปรไฟล์การสมัครอีก ขอโทษค่ะ คือช่วงนี้ค่อนข้างลำบากในการอยู่คนเดียว <laughs> คนต่อไปตวนเย่จากมหาวิทยาลัยเมืองหลวง ผู้ชาย ช่างเป็นการสูญเสียจิตสำนึกเสียจริง งานยิมนาสติกแฟนซีรอบนี้มีเกย์เข้าร่วมด้วย แม้ว่าพฤติกรรมในการแอบเข้างานยิมนาสติกลีลาจะน่าอาย แต่เขาก็ยังแสดงความสามารถที่ยอดเยี่ยมให้เราเห็น ทุกการเคลื่อนไหวแม่นยำมากราวกับว่าบทกวีเงียบๆถูกแกะสลักอยู่ในอากาศ ได้รับเสียงตบมือจากผู้ชม ผลการตัดสินออกมาแล้วต้วนเย่จากมหาวิทยาลัยเมืองหลวงคว้าแชมป์ในการแข่งขันยิมนาสติกสุดอลังการ ทำได้ดีมาก การเต้นยิมนาสติกสุดเก๋ของพี่ยอดเยี่ยมมาก สมกับเป็นมหาวิทยาลัยเมืองหลวงมีคนเก่งมากมาย ต้วนเย่สู้ๆ คุณไม่ได้บอกว่าเขาไม่ควรได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมในยิมนาสติกแฟนซี บัลเล่และอื่นๆ ฉันพูดแบบนั้นเหรอ 15 นาทีที่แล้ว ดูชื่อสาวคนนี้ก่อนว่านามสกุลอะไร นามสกุลอะไรกัน แม้ว่าราชาแห่งสวรรค์จะอยู่ที่นี่ แต่สาวๆก็ไม่ได้รับอนุญาตให้แข่งขันมวยปล้ำซูโม่ ป้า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  เฮ้เฮ้ทำตัวดีๆนะ โอ้ทำตัวดีๆนะ ว่าไงล่ะ อ่านว่าอะไร ป้าฮวงเหยาอาจจะเป็นน้องสาวของป้าฮวงยี่เหรอ บอกผมทีว่าผู้ชายสามารถสมัครแข่งยิมนาสติกลีลาว่ายน้ำและบัลเล่น้ำแข็งได้ไหม ผู้หญิงสามารถสมัครยกน้ำหนักมวยปล้ำซูโม่และรักบี้ได้ไหม ก็ได้ สมาชิกในทีมนี้ทำให้ฉันพูดไม่ออกเลยจริงๆ ทำไมพวกเขาถึงจัดทีมแบบนี้ หรือบังเอิญลูกสาวของตระกูลป้าฮวงอยู่ที่นี่ด้วย ว่าไงนะ ใช่แล้วนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเมืองหลวงของคุณสามารถเข้าถึงจุดสูงสุดได้อย่างแน่นอน โดยไม่คำนึงถึงวิชาการหรือศิลปะการต่อสู้ และคนรุ่นต่อๆไปของพวกเขาก็จะมีความน่าเกรงขาม ขอบคุณมากครับ ส่วนผม เหล่าผู้อาวุโสผมขอตัวไปก่อน เชิญเลย นายน้อยป้าห่วงพิธีเปิดเพิ่งเริ่มควรจะออกไปก่อนเหรอ นัดเปิดสนามนี้เป็นเพียงการให้ความบันเทิงในช่วงเตรียมการแข่งขันอย่างเป็นทางการของมหาวิทยาลัย ไม่มีใครอยากเสียเวลาดู น่าจะดูอยู่ต่อก็ได้นะ ถ้าต้องการ ไม่ให้ผมไปด้วย ท่านผู้ชมต่อไปเป็นการแข่งขันรอบที่ 4 ที่กำลังดำเนินการอย่างดุเดือดบัลเล่น้ำแข็ง เซอร์ไพรส์มากแชมป์บัลเล่น้ำแข็งในรอบที่ 4 ของการแข่งขันเปิดนี้ ผู้ชนะต้วนเย่นักศึกษาปีที่ 1 จากมหาวิทยาลัยเมืองหลวง ดีมากผู้ชายผมเขียวคนนั้นโดนใจฉันมาก คนคนนี้คือนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเมืองหลวง มันเท่และเปิดหูเปิดตามาก ถ่ายรูปสิเร็วๆเท้ามีเสียงสู้ ฉันไม่อยากจะยอมรับเลยจริงๆ ว่าฉันมาจากมหาวิทยาลัยเมืองหลวงเหมือนกัน ดังนั้นฉันจึงต้องรักษาระยะห่างจากผู้ชายคนนี้ โย่พี่ผมมาแล้ว ไปให้พ้นอย่ามาทางนี้ การแข่งขันรอบที่ 5 นี้การแข่งขันวิ่ง 800 เมตรกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วกฎจะเหมือนกับรอบที่แล้ว ห้ามใช้พลัง คุณสามารถใช้กำลังกายได้ตามปกติเท่านั้น ไม่อย่างนั้นจะถูกตกรอบทันที หลังจากนั้นนายจะต้องยิงปืนทันที แล้วหลังจากผู้เข้าแข่งขันเริ่มวิ่ง นายต้องตามพวกเขาและถ่ายให้ได้ จำไว้ นายต้องถือกล้องให้นิ่ง นี่คือการถ่ายทอดสดทั่วโลก และนายต้องใส่ใจกับมัน คุณนี่ช่างน่ารำคาญจริงๆ โอเค วิ่ง 800 เมตรรอบที่ 5 ได้เริ่มขึ้นแล้ว หลิวฟานตงจากมหาวิทยาลัยจื้อซินปีหนึ่งเริ่มเปิดตัวก็นำโด่งมาเป็นทุ่งแล้วฮึแม้ว่าฉันจะไม่ใช้พลังในการวิ่ง แต่ฉันก็มั่นใจในความแข็งแกร่งทางกายภาพของตัวเองเป็นอย่างมาก ถูกต้องแล้วนั่นคือความเร็ว เฮ้ย ผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งจริง ๆ แล้วคืออาสาสมัครชื่อเฉินอยู่นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งจากมหาวิทยาลัยเมืองหลวง ไอ้บ้า อย่าวิ่งเร็วกว่าที่หนึ่งแซ่แค่วิ่งตาม อยากแข่งขันกับผู้เข้าแข่งขัน เฮ้เฮ้อันดับที่สองอย่าวิ่งเร็วนักสิ คุณน่าเกลียดมากตอนถูกถ่าย มันจะทำให้ผู้ชมทั่วโลกตกใจ ตอนนี้การวิ่ง 800 เมตรเข้าสู่การแข่งขันอันดุเดือดแล้ว อาสาสมัครเชิญอยู่คว้าแชมป์รอบที่ 5 การแข่งขันเปิดนี้วิ่ง 800 เมตร พี่อยู่สุดยอดมาก เย้ สุดยอดบ้าอะไร นายรู้ไหมว่านายสวมชุดอาสาสมัครชุดนี้เพื่ออะไร เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ตอนนี้ถึงการแข่งขันอันดับที่ 6 แล้ว รับบทโดยป้าฮวงเหยานักศึกษาชั้นปีที่ 1 จากมหาวิทยาลัยเมืองหลวง นั่นคือลูกสาวของตระกูลป้าฮวง ก่อนการแข่งขันบอลรอบนี้ น้ำหนักเฉลี่ยของการยิงคือประมาณ 85 กิโลกรัม น่าทึ่งมาก ป้าฮวงเหยาลูกสาวของตระกูลป้าฮวงขว้างกระสุนหนักขนาดนี้ได้อย่างง่ายดาย โอ้โห เธอแข็งแกร่งจริงๆ ลูกสาวทั้ง 8 แห่งทองคำสามารถมีกำลังอันยิ่งใหญ่ได้โดยไม่ต้องใช้พลัง เป็นตระกูลที่ยิ่งใหญ่จริงๆ ว้าว สมกับเป็นป้าฮวงเหยาตัวน้อย ตั้งกล้องให้นิ่ง นี่คือการถ่ายทอดสดทั่วโลก อย่าประมาทกับภาพ จับกล้องไว้ซูมภาพระยะใกล้ของคุณป้าฮวงเหยา ได้รับความเจ็บ ภาวะเจริญพันธุ์บวก 43 คุณภาพอสุจิบวก 26 สุขภาพต่อมลูกหมากบวก 20 พลังฉีบวก 105 137 เมตร ลูกสาวของตระกูลป้าฮวงชนะการแข่งขันอันดับที่ 6 ในพิธีเปิดอันดับหนึ่ง พี่ฉันอยู่ พี่เป็นยังไงบ้าง ไม่น่าถาม พี่ฉันอยู่ตื่นสิ ตื่น ฮ่าฮ่าฮ่าป้าห่วงยี่ น้องสาวของนายน่ารักมาก ใกล้จะถึงเวลาแล้วป้าห่วง นายพร้อมที่จะไปหรือยัง ไปกันเถอะ คะแนนปัจจุบันคือ 48-0 การแข่งขันรอบที่ 8 ของการแข่งขัน ทีมรักบี้ทีมแดงชนะ ในรอบที่ 9 การแข่งขันเปิดการแข่งขันตวนเย่จากมหาวิทยาลัยเมืองหลวงเป็นฝ่ายชนะการแข่งขันว่ายน้ำแบบซิงโครไนซ์การแข่งขันรอบที่ 10 มวยปล้ำซูโม่รุ่นเฮฟวีเวทผู้ชนะป้าฮวงเหยาจากมหาวิทยาลัยเมืองหลวง น่าตื่นเต้นมาก นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเมืองหลวงโดยเฉพาะนักศึกษาสองคนนี้ ซึ่งเป็นปีที่หนึ่งที่เป็นหัวกะทิมากกว่าผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดในการแข่งขันระดับพื้นฐาน ด้วยเทคโนโลยีที่ยอดเยี่ยม สมรรถภาพทางร่างกายที่แข็งแกร่ง และการตอบสนองที่รวดเร็วทำให้คว้าแชมป์ในหลาย ๆ การแข่งขันครั้งแล้วครั้งเล่า น่าทึ่งจริง ๆ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เหรียญจำนวนมากในเกมเปิดถูกห้องเรียนชั้นยอดคว้ามาได้ เอาล่ะ ต่อไปจะเข้าสู่รอบที่ 11 ของการจับฉลากอ๋อ ทำไมถึงกระทันหันเช่นนี้ ใช่ นี่เป็นการประกาศจากเบื้องบนและต้องทำตาม ก็ได้ <coughs> ผู้ชมที่นี่และผู้รับชมจากการถ่ายทอดสดทั่วโลก ขออภัย เราได้รับแจ้งเตือนจากอย่างเป็นทางการ เนื่องจากเป็นครั้งแรกที่เมืองหลวงจัดการแข่งขันกีฬา มีผู้เข้าแข่งขันขาดประสบการณ์ และยังมีผู้ที่มีประสบการณ์หลาย ๆ ด้าน เพื่อไม่ให้เป็นการดูถูกกีฬาโอลิมปิก การแข่งขันชิงแชมป์มหาวิทยาลัยโลกครั้งนี้จะจบลงในเวลานี้ เราหวังว่ามหาวิทยาลัยและโรงเรียนทั้งหมดจะให้อภัยเรา ฉันทำผิดเหรอ ก็แค่ใส่ชุดมวยปล้ำ จู่ๆทำไมสนามกีฬาที่เปิดมา2วันถึงถูกยกเลิกตอนนี้ การแข่งขันอย่างเป็นทางการของการแข่งขันมหาวิทยาลัยโลกครั้งที่ 29 จะเริ่มเวลา 4 โมงนี้ อ้าว นี่มันแค่เกมเปิดเหรอเนี่ย น่าแปลกที่ตารางการแข่งขันอย่างเป็นทางการที่วางแผนไว้แต่เดิมไม่ใช่แบบนี้ การเปิดสนามไม่ได้จัดเกิน2วันเหรอ ฉันอุตส่าห์นั่งเครื่องบินมาดูเลยนะ ห้องนั่งเล่น ไอ้เวรเอ้ย ทำไมถึงยกเลิก ตวนเย่เลิกกังวลได้แล้ว ทำไมยกเลิกทำไม ทำไมฉันถึงรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติอยู่ตลอดเวลา มีลางสังหรณ์ที่ไม่ค่อยดีนัก การเริ่มต้นการแข่งขันมหาวิทยาลัยโลกแชมเปี้ยนชิพอย่างเป็นทางการจะเริ่มใน4โมงเย็นนี้ ผู้เข้าแข่งขันจากทั่วทุกมุมโลกและมีผู้เชี่ยวชาญมากมาย เราจะตกรอบทันทีไหมใจเย็นๆ ไม่มีอะไรต้องกลัว ฉันอยู่นี่แล้วไม่ต้องกลัว อะ ถ้าฉันมีสิ่งนี้อยู่จะกลัวอะไร ดูสินี่มันคืออะไร เอ๋ หรือว่า